ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผมTheMr.Iseeyou นะครับ เรามาอยู่ในเว็บนะครับ เว็บที่ชื่อว่า drawastickman นะครับ drawastickman Draw คือวาดนะ stickman วาด stickman นั่นแหละโอเคเรามาเล่นเกมกันนะครับเกมวาดรูปเนี่ยมีอยู่ว่านะ ว่าอะไรไม่รู้นะฮะเรามาเล่นเกมแรกกันก่อนนะฮะ อ่ะ ทดสอบความฮาความอร่อยความอร่อยความ อะไรสักอย่าง โอเคไม่มีเมาส์ปากกานะครับส่วนวาดก็ต้องวาด กับเมาส์ปกติใช่ไหม แท็บเล็ตไม่มีอ่ะ เอาเป็นว่า วาดอะไรเนี่ยให้เหมาะกับกู โอเครู้แหละ แน่นอนนะ มันต้องอย่างนี้ อ่ะ อะไรเอ่ยไม่รู้ไม่รู้ ดูไม่รู้ยังไม่รู้ตอนนี้ยังไม่รู้ อ่ะรู้ยังฮะตอนนี้ ยังไม่รู้อีกยังไม่รู้อีก ยังไม่รู้วาดไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวรู้ อ่ะ อ่ะ โอเค รู้ยังครับรู้ยัง ยังไม่รู้อีกยังไม่รู้อีก อ่ะ แบบนี้รู้ยัง ลูกตาครับลูกตา เฮ้ยแม่งตาไม่เท่ากันอีกดิงกู อ้าวแม่งกูเฉลยซะงั้น จบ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 กันเลยฮะจบเพจบเพเลย ไปวาดตัวก่อนวาดตัว แม่งลิงกูน่ารักแม่งตัวกระเปียก อ่ะ ไม่ใช่มือมันหรอกอันนั้นคือ อ่ะทำหลอกไว้ อ่ะเนี่ยคือมือมัน แม่งวาดยากกว่าแม่งวาดกับเมาส์เนี่ยให้ตายเลยโรบิน กูคิดถึงเมาส์แท็บเล็ต ที่ทำงานว่ะ โอเค เราวาดลิงนะ ลิงกัง ลิงจักจักกลักจริงๆนะฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เชื่อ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 อ่ะ แหลมแหลมแหลม ได้แล้วลิง ลิงมันต้องมีหางนะมีหางด้วย เราต้องวาดหางให้มัน วูบหางลิงเลยให้ตายเถอะแม่งม้วนอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลิงต้องมีอันนี้ หน้าท้อง เอ๊ะ พอไปได้ฮะพอไปได้ลิง โอเคกดดันเลย เฮ้ยแม่งขยับได้ด้วยนี่ เดินได้ด้วย อ่ะบอกกล่องกูรู้ว่ากล่องทำไมเอ๊ะ ทำไงวะ ช่วยวาดกุญแจใส่ในมือมันหน่อย รับทราบอะ วาดกุญแจ กุญแจมีรู ฟูบกุญแจฮะ กุญแจกูอย่างกันเลื่อยอะ อ่ะฮะกุญแจฟึบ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 อ่ะ แจกูเหมือนหรือเปล่าวะ โอเคได้ดัน จับกุญแจมันในมือแล้วก็แทงไปเชื่อ เฮ้ยอะไรวะ เอาเฮียมึงผูก แล้วมึงจะผูกไว้ทำหอกอะไรเนี่ย เฮ้ยบอกตรงๆแม่งผูกไว้ทำห่าเนี่ยวาดบอลลูนใส่ในมือฉันบอลลูน อันนี้ลูกโป่งบอลลูนต้องใหญ่กว่าใช่ไหม เราต้องวาดฐานดีๆฮะฐานมันดีๆ ฐานมันดีแหละอาฮะบอลลูนนี่ บอลลูนบอลลูน อ่ะ เราต้องวาดอะไรอีก บอลลูนมันต้องมี ตะกร้าแบบนี้ มีที่ถ่วงด้วยมีที่ถ่วง ถ่วงน้ำหนักฮะถ่วงน้ำหนัก อ่ะถ่วงไว้ปรับระดับ บอลลูนต้องมีตรงนี้ คือไฟ ต้องมีฮะแล้วเรามีเชือกผูกมา ที่มือ จับไว้จับไว้ แหลมเดี๋ยวเราตามไปเลยนะ ปึ๊บกดดันเอาเฮียเอา แล้วทำไมมันตกวะแม่งบอลลูนทำไมมันหนักจังวะ บอล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสั่นสั่นสั่นหาอะไรสักอ่ะ ฮะ เฮียตัวอะไรเนี่ยมังกรเลยโอ้โหฮ่า พ่นไปใส่กูแม่งบัดซบ คือวาด พังงา วาด อุบลราชธานี วาด Star Wars อ่ะวาดดาบครับวาดกระบี่ได้ปะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาไงวาดดาบ วาดกระบี่แล้วกันนะคงไม่ว่ากัน เชื่อ เชื่อ อ่ะ วาดเชื่อ นี่ โอดแม่งกระบี่กูอย่างกับกรรไกรฮะ เอาเป็นว่าเป็นดาบก็แล้วกัน บับดับฟันปลา มึงเคยเห็นดาบฟันปลาเอ้ยกระบี่ฟันปลากูไหม แม่งอย่างกันเลื่อย กดดันมาดันดองตีหนึ่งตีสองชวนน้องมาดัน ดันมาดันเปรี้ยวตอนที่พี่เสียวตอนที่น้องดันโอ้โหแม่งลามกอีกแหละอ่ะ โอ้โหแม่งมึงเพ่นไปเพ่นโอ้โหมึงเริ่มอาละวาดเลยนั่นน่ะไอ้เฮ้ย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 ใจเย็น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 เย็นใจเย็นเย็นอ๊อฟปึ๊กเฮ้ยเฮ้ยตกโอ้โหอะไรวะมึงไม่ให้ไทยกับดาบกูนะตกลงอ่ะ เวียนอะไร คือว่าช่วยทำให้ฝนตก ช่วยทำให้ฝนตก ก้อนเมฆไง ก้อนเมฆ ก้อนเมฆ ปาดก้อนเมฆ อ้าวทำไมปากกากูไม่ติด เอ้ยแม่งน้ำมึกหมดหรือไงอ่ะ จะทำให้ไฟมันดับเราต้องวาดก้อนเมฆ นี่ เราวาดอีกเยอะๆเลย เฮ้ยเราจะวาดให้ดวงอาทิตย์ขึ้นได้ปะไม่ได้ดิวะ แม่งดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วฝนมันจะตกอะไรไงวะอ๋อมันอาจจะเป็นฝนตกแดดออกนกกระจอกจะออกจากรังประมาณนั้นโอ้โหไม่ใช่ฮะกดดัน ปาบเลยฝนตกมาแล้วดีใจอะ นั่นไงเฮ้ยอะ อะไร อะไรมันตามมาเฮียน้ำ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 ท่วมเฮ้ยเอ้ยกูว่ายน้ำไม่เป็นไอ้เฮียทั้งชีวิตจริงทั้งในวาดรูปนี่แหละกูวาดนะกูว่ายน้ำไม่เป็นนะ เอา ไอ้ ไอ้ลามไอ้ปลาฉลามมาทำหอกอะไรเนี่ย คือ มาให้ทำอะไร ฮอตทอน ปุ่มอะไรสักอย่าง ปุ่มต้องกลมๆอะกลมกลม กลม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  จ้า นี่ ปุ่มกูแม่งโคตรแนวปั๊บ โอ้โหแม่งมันหมุนฟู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  อันเนี่ย เสร็จกูงานปั๊บตกลงมาแล้วอ้าว คือจบแล้วเหรอ เป็นประโยคแค่นี้ อ้าว จบแล้ว มีอะไรเนี่ย ให้กูซื้ออีกเหรอ โอ้โนมีภาพลิงที่กูวาดด้วย แน่ กำหนดเสื้อลายเสื้อยืดของคุณ ให้กูซื้อหรือกูไม่ซื้อนะ channel คุณเลยเหรอไม่เอาไม่สนนะ โอเคเรา โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับผมไว้เจอกับผมใหม่TheMr.Iseeyou นะครับเราคงจะได้ตอนสำหรับ part 2แน่นอนครับเพราะมันมีเกมอีกอันหนึ่งใช่ปะโอเคเราต้องเล่น part 2ด้วยครับสำหรับวันนี้รอบนี้ครับเราก็ขอจบกันไว้เพียงแค่เท่านี้พอหอมปากหอมคอก็แล้วกันโอเคครับบ๊ายบายครับผม